ชาดกชาติที่ร้อยสิบเก้า อัมพชาดก ศิษย์ผู้เนรคุณอาจารย์ ทองแปนพันบุปผาเป็นผู้ลำผู้ร้อง ทำนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าศิษย์เนรคุณอาจารย์บ่มีวันจะได้ดี พุทธสุภาษิตสอนไว้ว่าเขาเคยทำดีเคยทำประโยชน์ให้มาก่อนแต่บ่ฮู้สำนึกในบุญคุณของเขาภายหลังเมื่อตนเกิดเรื่องจำเป็นขึ้นมาก็จะหาคนช่วยเหลือบ่ได้ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันทร์น้อยวังสาลุนจากนี้ไปเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ยละโน ลมเอ่ยลมเย็นจอยนะโหยโวยขึ้นปีใหม่ จิตลืมคุณอาจารย์ให้ฟังนิทานโนเรื่องนี้สิมา เว้า แม่นสู่ฟังสิมาเว้า แม่นละสู่ฟังเอ้ย เอ้ย เอ้ย นอ แล้วมาสิขอเก้าเรื่องศิษย์ผู้นี้ละคุณ อาจารย์สอนหมุนครูสู่แนวเรียนใด ยังมีจันทท่านให้คนจนแต่กาเก่งเสียงอีหยังกระสอบใดบ่มีของปองค่ามีอาชีพพอค้าเสกบักม่วงให้มันสุก หน่วยดิบดิบก็เป็นเหลืองกินหอมหวานซึนต่อมามีคนดื้อคนคือลูกผู้ใหญ่ พ่อแม่สอนบ่ได้ซุ้มเท้าทานเธอ เป็นบัณฑิตอยู่เกอบ่อยากเฮ็ดการงานมาอาศัยจันทานเพื่ออยากเรียนมนกาแต่จันทานดูแล้วบ่เป็นแนวน่าเสือ เอออีโน แต่ว่าขินบ่ได้เมียเขียวให้ซอยเขา พ่อเฮียนมนแล้วเจ้าเลยเข้าสู่นครศรีผู้อาจารย์เล่าสอนบอกตอนที่เดินใหญ่ ไผมาถามให้จ้าเว้าว่าเรียนมาจากป่าอย่าว่าเรียนจากขามนกาสิเสียมเสีย ให้เป็นคนซื้อพร้อมบ่ว่าแดแนวใด ก็เลยไปสาระจากหมู่จันทานหาย ไปถึงลาซาเจ้าหากินเสกเป่า โอ้ยนอ บักม่วงดิบจากตุนในเรื่องเข็มโดนลงพ่อแต่ไปหอดส่งพญาใหญ่ค้นขามบักม่วงงามบ่ทันสุกกะเสกเป็นเรื่องอ่อย รสหวานดีเสียจอยพระราชาเสวยนัง เลยให้อำมาตย์ใจคนใกล้จะดุงตามถามว่าคนผู้นี้เป็นลูกทานโปโลหิต เคยเป็นภัยเป็นผิดต่อเมืองหรือบ้านกลับมามีมนต์กาคาถาดีอมเป่า คนเมืองเฮาซากองนินเทบักม่วงหวานพระราชานอทานอยากพิสูจน์ลองลด เลยกำหนดหาวันที่เบิ่งผลพ่อหูตอนที่ไขประตูอามนดีมาเป่าเขียนคำปากเบาอาจารย์เจ้าว่าสั่งสอนเลยว่าท่านโทษถอนข้าขอเพิ่งชีวิตข้าที่เฮียนมาโน จากอาจารย์เจ้า อยู่ในดอนดงไม่ไขคำเบาบ่ซื้อย่านอาคมเพิ่นให้วิชาการเสียมไข่ พ่อหอดมือกะผัดใหญ่มาเสกโดยประสงค์ คนมาดูก็เลยงงเหตุจังใดบ่มีใด บ่คือคำคุยไว้แนวใดใดพอสนอยทำนิทานว่าไว้สอนให้เจ้าว่ามาเป็นศิลเลวนี่นาบ่เป็นผู้สมบูรณ์แน่ละคุณอาจารย์นั่นบ่มีวันใด ดีไปในทางหน้ามีคาถาก็ต้องเสียม มันบ่ใสบ่เหลื่อมสาแท้เจ้าได้ให้นอนพญาหืดหาดหอนมาล่วงหลอกพิษลาย ตัวให้หลงงมงายกระพองอายประสาเสือไล่ให้มันไกลบ้านไกลเมืองประเทศอยู่โอ้ยนอ สิทธิ์เนรคุณครูไผก็เลี้ยงบ่ได้บ่ยอมให้มาอยู่นำทำนิทานเรื่องนี้เพิ่นไขบอกคำสอนเป็นคาถาบาลีว่ากันเอาไว้ โยบุเพ กตะกัญญโน กตัตถูนวะภสยาตปัสสากิจะเจสมุปะปาเนกัตตะลังท่าทิสัจจะตีนั้นพระคาถาไว้ว่าทำความดีอยู่แล้วเขาให้คู่แนว แต่บ่สำนึกแก้วพระคุณเกิดที่หลังสิหาคนจริงจังซอยเหลือบ่มีใดสุภาษิตเขียนไว้คำสอนมากล่าว โอ้ยนอเนรคุณเป็นจังสีนิทานนี้ แม่นลาเพิ่นสอนนิทานนี้ แม่นลาเพิ่นสอนเด้อคนฟังเอ่ยเอ้ย เอ้ย นอ
พุทธสุภาษิตสอนไว้ว่าเขาเคยทำดีเคยทำประโยชน์ให้มาก่อนแต่บ่ฮู้สำนึกในบุญคุณของเขาภายหลังเมื่อตนเกิดเรื่องจำเป็นขึ้นมาก็จะหาคนช่วยเหลือบ่ได้